สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะผมมื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะผม มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพ่อจ้อยนะครับ บ้านโนนม่วงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม มื้อนี้พ่อเพิ่นมีควายงามมาฝากอยู่4ตัวนะครับที่ว่าเป็นแม่พันธุ์ประกันท้องเป็นเผือกแม่พันธุ์ประกันท้องนะครับแล้วก็มีแม่พันธุ์อยู่นะครับผมที่ว่าเพิ่งผสมนะผ่านรอบมาแล้วนะครับเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลนะครับว่าเพิ่นจะเปิดราคาไหนเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับพ่อจ้อยนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับวันนี้มีควายมาฝากอยู่4ตัว
ครับ
เป็นเผือก 3ตัวเนาะ
มีแม่งามๆมาขายครับ ครับ
เอาควายดำก้อนนี่มีซื้อบ่เนี่ยพ่อ
แม่ท้องดำครับ
แม่ท้องดำ
ครับ
แม่ท้องดำนี่เพิ่นเป็นเล่ากอมากเลยพ่อ
กล้วยงามหนองบัวลำภูเฮานี่แหละครับ
เป็นควายงามหนองบัวลำภูเฮาเพิ่นได้ลูกตัวแล้วครับ
ครับ ตัวที่สองในท้องครับ
ตัวที่2ในท้องที่ว่าเพิ่ง
ครับ
ผสมไว้แล้ว
ครับ ทับบวก
สูงไรไหมครับนี่
สูง129บวกครับ
129บวกเนาะ
ครับ
นะครับผมบ่สูงหลายแต่ว่าเนื้อหนัง หนานะครับแล้วลำตัวยาวเนาะ นะท้องที่2ผสมไว้แล้วนะครับของเจ้าบัวขาว
ครับ
ควายงาม
ทับตัว
อยู่ใกล้ๆบ้านเขาตัวนี้
ครับ
อยู่บ้านโนนม่วงเลยนะครับผมเจ้าบัวขาวพ่อเป็นสายปานสุรินทร์
ครับ
นะครับผมเอามาเบิง นี่ครับผสมแต่วันที่17กันยาผสมจริงนะครับเนาะ
ผสมตัวจริงเลยครับ
ผสมตัวจริงเลยนะครับ จูงไปผสมอยู่ใกล้ที่ครับเนี่ย
ครับ จูงข้ามทางไปเลยครับ
จูงคำท่ามไปผสมเลยนะครับผมเพราะว่าฟาร์มเพิ่นอยู่ใกล้นี่นะครับนี่ฟาร์มของเจ้าบัวขาว นะครับผมผ่านมา2รอบแล้ว
ครับ
น่าจะติดแล้วนะครับเนาะ
ติดแล้วครับ มันบ่มีอาการหยังเลยครับ
บ่มีอาการเลยเพราะว่าเข้าไปคนที่แย่ผสมเอง
ครับ
นะครับผมอ่ะมาเบิ้ง นะครับผมอัตลักษณ์โครงสร้างเพิ่น นะครับเป็นควายที่บ่สูงนะครับแต่ว่ามีความหนาความยาว นะครับผมสูง129ไปหา30นะครับผมลำตัวยาวเลยมาเบิ้งหน้าตาเพิ่นก่อน อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเนาะเขาเปิด นะครับตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคออกเผาใหญ่ ยังเล็บเพิ่นเล็บดีไม่ตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับบ่มีตำหนิเลยครับ
ประกันตำหนิไว้
ครับ
นะครับหนังหนาพี่น้องครับนี่ขวนนี่ครับตกตรงนี่
ตัวยาวฝนตกสวงเลยครับ
ตกสวง ขวนตกสวงอ่างดีลำตัวยาว กกหางพุ่มหางนี่ครับพี่น้องเบิ่งหางมันสอน หางเป็นพัวงามนะครับผมนมซีเต้า นะครับนี่เบิ้งเอา ได้พอพันธุ์สายป่านสุรินทร์ไปก็สิสูงใหญ่แล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ลูกออกมานะครับผมเพราะว่าเพิ่นเป็นแม่พันธุ์ที่โครงสร้างลำตัวยาวแล้วก็หนาดี ขวัญก็ตกสวงซ้ายสวงขวาเลยนะครับผมแผ่นหลังก็ใหญ่ นี่ครับแผ่นหลังเพิ่นเชื่องเนาะ
เลี้ยงง่ายครับ กินยาเก่ง
นะครับผม เบิ้งเล็บเบิ้งถุงเท้าขาวเข้าไรมี
ครับ
นะครับผมจูงย่างอีกรอบนึงครับจูงย่างพี่ให้พี่น้องมึงท่าเดินท่าย่างกันนะครับเชื่อง นี่ครับผมแม่ท้องดำเนาะ
ครับ
นะครับผมสูง129บวกนะครับท้องที่ 2ผสมจริงของเจ้าบัวขาวไว้
สูง 129บวกครับ ครับ
นะครับพอพันธุ์ควายงาม บ้านโนนม่วงนะครับนี่ฟาร์มมันอยู่ใกล้ ผสมตัวจริงผสมเองเลยครับเนาะ
ครับ
จูงผสมเองเลย
ทับตัวเลยครับ
ครับตัวเลย
ครับ
นี่ครับโอกาสติดกันสูงนะครับนี่
ครับ
นายติดแล้วเนาะ
ติดแล้วครับไม่มีอาการหยังเลยครับ
แต่ว่ากัน นั่นพี่น้องบ่มั่นใจก็เอาหมอมาเศร้าได้
ครับ
นะครับเพราะว่าเพิ่นกับบ่มีอาการเพราะเพิ่นก็สมจริงโอกาสติดก็สูงนะครับพี่น้องครับนี่ แม่ท้องดำนะครับสูง129ผสมจริงของบัวขาว
ครับ
สิเปิดราคาเลยครับผม
95ครับ
ก็
95,000ครับ ครับ
95,000ราคานี่ก็ตอนนี้ที่เขา
ต่อได้คือเก่าครับ
นะครับผมเอาบอกเบอร์พี่น้องไหมนะครับผม
065ครับ652 2764ครับ
ของพอจอยนะครับเนาะ
ครับบ้านโนนม่วงครับ
นะครับเปิดแม่พันธุ์ตัวแรกไว้
ครับ
นะครับผมโครงสร้างเพิ่นนี่หนายาว นะครับขวนตกสวงซ้ายสวงขวาเลยอัตลักษณ์เด่นชัดเจน
ครับ
95,000นะครับผมได้รุ่นลูกของบัวขาวนะครับในท้อง
ครับ
นะครับโอกาสติดก็ สูงนะครับสูงแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่มีอาการขึ้นเลยนะครับผสมจริงมันก็มีโอกาสติดสูงแล้ว เอามาเบิ่งกันต่อนะผมเป็นแม่เผือกที่ว่าท้องแก่ๆนะครับพร้อมคลอดแล้ว
ครับ
เพิ่นมีชื่อป่ะครับนี่
มีครับแม่ท้องสุกครับ
แม่ท้องสุกแม่ท้องสุกเพื่อเป็นเรากอ
กล้วยงามบ้านเฮานี่แหละครับกล้วยงามหนองบัวครับ
ควายงามบ้านเฮาเนาะควายงามบัวเราผู้เฮา
กำลังสายพัฒนานี่แหละ
ครับผมเพิ่นสูงแล้วนะครับนี่
129บวกครับ
129บวก
ครับ
นะครับท้อง แก่ๆนี่ท้องพร้อมฝูงเนาะ
ครับพอคุ้มฝูงครับ
ท้องที่
ท้องที่สองครับ
สองสิคลอดกำหนดคลอดกะ
ในเดือนนี้แหละครับ
ภายในเดือนนี้เนาะ
ครับนุ่มมันใครเหรอ
พร้อมสิคลอดแล้ว
ครับ
ขันมาเอาท่านกับท่าน
ครับ
เนี่ยผมเอามาเบิ้งนะครับผมโครงสร้างโดยรวมเพิ่นก่อนนะเขา
ครับ
วงสวยขวนคู่หนาซองทางนะครับผม
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
อาจจะเตือนผมนิดนึงนะครับโอพาวเบิ้งเล็บเบิ้งหยังกัน นี่ครับผม คอหนาดีแม่นี่เบิ้งอ่างเพิ่นอยู่คักแล้ว เกี่ยวมันลั่นเบิดแล้วบ่ครับนี่
ครับ
นี่ครับนมกับไข่ตึงแล้วครับ
นุ่ม จางแล้ว
พร้อมรุ่นลูกเลยนะครับนี่ในท้อง
ซื้อหนึ่งได้สองเลย
ครับเบิ้งคอเพิ่นหนาเลย
ในเดือนนี้แหละ
นะครับคอหนาดีแม่นี่เบิ้งคอหนาอ่างใหญ่ นะครับขวนเกี่ยวขึ้นเทิงนะครับผม สวยงามนะครับเบิ้งนมเพิ่นนี่ครับไข่ๆแล้ว นะครับนมซีเต้าสวยๆนะครับผม พร้อมที่จะได้รุ่นลูกแล้ว
ครับ
สำหรับแม่ท้องสุกเฮา
ครับ
นะครับเป็นเผือก นะครับสูง129บวก เบิ้งรอบๆกันนะครับผมแม่นี่สิเปิดเท่าไหร่ครับราคาพร้อมคลอด
เปิด11ครับ
100,000เนาะ
ครับ
ราคานี้พร้อมคลอดแล้ว
ครับต่อรองกันได้คือเก่าครับ
นะครับผม ต่อในที่เก่า
ครับ
นะผู้ใดว่าอยากได้เป็นรุ่นลูกนะครับผมโทรมาต่อรองพูดคุยกัน นะครับไก่สีคลอดภายในนี้เนาะ
ครับ
นะครับบ่เกินเดือนนี้แน่นอนนะครับพอกันว่า นะครับผมอ่ะ
มันลั่นลงหลายแล้ว
นะครับผู้ใดว่าอยากได้ไปรุ่นลูกนะครับแม่ท้องสุกสูง129ท้องไอ้แก่ท้องที่สอง นะครับผมเท่ากับบอลูนะว่าพอคมฟูงเป็นเผือกหรือดำ
ครับ
ให้พี่น้องไปรุ่นเอา <laughs> นะผมเอา100,000นะครับราคานี่ซื้อหนึ่งได้สองท้องแก่พร้อมคลอด
ครับ
เดี๋ยวเราเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม เอามาเบิ้งกันต่อนะผมเป็นเผือกสาวนะครับที่ว่าท้องไอ้แก่
ครับ
เพิ่นท้องแรกป่ะครับนี่
ท้องแรกครับ
มีซื้อป่ะครับ
มีแม่ไผ่ทองครับ
แม่ไผ่ทอง
ครับ
นะครับแม่ไผ่ทองเพิ่นเป็นเรามั่งเลยครับนี่
กล้วยงามมาตะวันไผ่เมืองพ้นพุ่นล่ะครับ
มาทางขอนแก่น
ครับ
นะครับผมมันสูงแล้วนะครับ
120หางครับ ครับ
125นะครับทองแรกนี่ทองแก่แล้วครับเนาะ
ครับ
พอคุ้มฝูง
ท้องพอคุ้มฝูง
นะครับผม เอามาเบิ้งนะครับผม เขาเพิ่น เป็นไงครับนี่
มันสิหักเขาเลยว่าสิตัดออกมันเลยตัดบ่ได้ นั่นแหละตำหนิมัน
อ๋อ ครับมีตรงปลายเขาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับผม
มันเลยมีตำหนิ
เบิ้ง โดยรวมของเพิ่นขวนคู่นา
ครับ
นะครับอกเผาแข้งขาเล็บดี นะครับอ่างเพิ่นก็ใหญ่แล้ว
ครับ
นะครับผมผู้ที่ว่าได้อยากได้เป็นรุ่นลูกนะครับผม เบิ้งกกหางพุ่มหาง นมสีเต้าเนี่ยยังไม่เคยมีรอยดูดอย่างนี้กำลังไข่นะครับผม
ครับ ครับ
ท้องจักเดือนแล้วครับนี่
ท้อง ยังกี่ไรแล้วว่า8 เดือนแล้ว
8 เดือนเนาะ
ครับ
ประมาณนี้นะครับผม
เกษตรกรซื้อไปเลี้ยงได้เลยเพื่อที่นี่
นะครับผมเป็นนะครับผมเผือกฝ่ายอยู่นะครับผม
ครับ มันหูว่า
หูเนาะกินเก้งขนาด
เลี้ยงนี่ครับ
นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี
หลัง
นะครับผม น้องไผ่ทองนะครับสาวทองแรก
ครับ
นะครับสูง125นี่เพิ่นมี ตรงเขานิดนึงเนาะตรงปลายเขานี่ที่ว่าเป็นตำนี้ไว้
ครับ ครับ
อันนี้ทองไอแก่นี่สิเปิดราคาเลยครับนี่
70,000ครับ
70,000 ซื้อหนึ่งในสองทองไอแก่นะครับเนาะ
ครับ ครับ
ต่อรองราคาได้ให้เขา
ต่อได้คือเก่าครับ
นะครับผมมาเบิ้งตัวจริงกันได้ นะครับนี่เบิ้งเอานะครับนี่อันนี้เพิ่นก็ ถ่ายเพิ่นก็ใหญ่ดีนะครับกกหางพุ่มหาง นะครับลงมาเลยขา นะครับราคานี่ซื้อหนึ่งในสองทองไอแก่นะครับผม70,000ต่อกันได้ให้เก่า เดี๋ยวเราเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผม เอามาเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผมเป็นแม่เผือก นะครับพันแม่เผือกใหญ่ๆนะครับผม เป็นเคยมีลูกไหมครับนี่
กล้วยแม่สาวอยู่ครับท้องแรกนะครับ
ควายแม่สาวเพิ่นไม่ซื้อป่ะครับนี่
ครับ แม่ยกขาวครับ
แม่ยกขาว
ครับ
แม่ยกขาวเพิ่นเป็นเล่ามั้งเนี่ยครับ
เราก่อมาแต่ทางอุทัยเหรอครับ
ทางอุทัยนะครับเนาะ นะผมมีความเงียความหนาเลยเพิ่นสูงอะไรนะครับนี่
139บวกครับ
139บวก
ครับ
นะผมทองแรกนี่ผสมไว้แล้ว
ถมบัวขาวฟาร์มใกล้ๆกันนี่แหละครับ
อ๋อเจ้าบัวขาวเนาะฟาร์มใกล้ๆกันนี่ คือผสมจริงเลย
ผสมจริงทับตัวเลยครับ
ทับตัวนี่คือเดี๋ยวให้ผมอันนี้คือ
อันนี้คือ
ใบของตัวแรกแต่ว่าเพิ่นใบของแม่ยกขาวยังไม่ได้ออกมาเทีย
ครับ
เพิ่นผสมวันที่เท่าไหร่ครับ
สมวันที่20ครับ
วันที่20กันยาเนาะ
ครับ
คือผสมไล่เลี่ยกันกับ
ครับ
ตัวแรก
แม่นครับ
นะครับผม นี่ครับอันนี้คือใบของแม่แรกแต่ว่าใบของแม่ยกขาวเพิ่นยังไม่ได้ออกมาให้ฟาร์มของเจ้าบัวขาวเนี่ย
ครับ มันอยู่ใกล้กันเพิ่นเลยว่าเอาย่ำใดก็ได้
อยู่ใกล้กันนะครับผมบ้านโนนม่วงนะครับสลาฟาร์มสวัสดฟาร์มบ้านโนนม่วงนะครับผม
ย่างเกี่ยวก็ได้ ครับ
บ้านเดียวกันกับพ่อจ้อยนะครับผม
ครับ
อยู่ใกล้กัน เอาได้เป็นรุ่นลูกของ บัวขาวเนาะ
ครับ
นี่ครับบัวขาวกับสายป่านสุรินทร์พี่น้องครับนี่ เพิ่นคมตัวมาผ่าน2รอบยังไม่มีอาการ
บ่มีอาการเลยครับ
นะครับผมหรือว่าคันพี่น้องสนใจลีก็เอาหมอมานำ
ครับก็คือ
มาเศร้าได้
ครับก็คือว่าก็ผ่านละมันนิ่งแล้วแหม
นะครับเพราะว่า คิดว่าผ่านเนาะ
ครับ
แต่ว่าเขายังไม่ได้ตรวจเทีย
ครับแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจซื่อ
มาเบิ่งโครงสร้างก่อนนะครับผมโครงสร้างเด่นๆของเพิ่นคือมีความใหญ่ความหนา
ครับ
หัวโหนกนะครับกระโหลกนี่เบิ่งเอา เขาเปิดสวยนะครับหน้าโหนกสวยเลยขวัญคู่หน้าซองทางผมเห็นตอนแรกว่ามันควายผูนะครับนี่เบิ่งเอานะครับผมหน้าตาเพิ่น
คือขวนอยู่นี่ได้หมดเลยครับ
นะครับผม แข้งขาบักใหญ่เบิ่งตีนเพิ่นพี่น้องครับนี่ เล็บมนสวยแข้งขาใหญ่คอหนานี่
ครับ
เบิ่งเอาคอนี่ ผู้ที่ว่ามองหาแม่พันธุ์แม่เผือก
สูงครับ
ใหญ่คักนะครับเนาะ
ครับหลังนี่เปปานเสียเลย
ขวัญดีพ่อมขวัญเกี้ยว
ครับ ตกสวงเลยครับ
ขวัญเกี้ยวงามนะครับหลังใหญ่หลังปีท้ายใหญ่
เดี๋ยวอีหลาย ครับ
มุ้ยตำหนินะครับเนาะ
บ่มีตำหนิเลยครับควายตัวนี้
ควายมุ้ยตำหนิ
คือ
พร้อมที่จะพัฒนาสายพันธุ์กันเลยเบิ่งคอเพิ่นพี่น้อง ผมสอนคอพี่น้อง
คันลูกออกมานี่คือ ราคาแม่มันนี่ไก่ริ้วเลยได้ขึ้นไว้ๆล่ะ
ครับ นี่ครับผมเบิ่งคอเพิ่นพี่น้องนี่ว่ามันควายผูเลยครับเบิ่งคอเพิ่น
ครับ
หามองเงินโค้งไว้ครับมันข้อกับตัวเป็นแผงเดียวกันเลย มีพี่น้องเบิ่งเอาให้พี่น้องเบิ่งเอาครับนี่คอหนาดี แข้งขาใหญ่เบิ่งลำตัวเพิ่นแข็งแรงมากครับแม่พันธุ์ตัวนี้
ครับ
ยังไม่เคยมีลูกนะครับเนาะ
กินยาก็เก่ง
เนี่ยผมนมเนี่ยสีเต่าเนาะ
ครับ
นมสีเต่าใหญ่ๆเลย
ครับ
นะครับผม เพิ่นก็ยังไม่มีอาการกับสัตว์น่าจะติดแล้วเนาะ
น่าจะติดครับมันนิ่งไหม
นิ่งแล้ว
ตอนบ่ทันได้นั่นมันหาว บาดนี้มันได้เสื่องแล้วมันก็อยู่เลย
นะครับผมผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปรุ่นลูกของบัวขาวในทองมาเบิ้งตัวจริงกันได้ก่อนครับพี่น้องครับ
ใหญ่
มีความใหญ่ความหนาอีหลีครับเนี่ยนี่ครับมาเบิ้งเอา
ใหญ่ครับ
แม่บัวขาวสูง139 ทองแรกผสมจริงของเจ้าบัวขาวไว้
ครับ ครับ
นะครับพ่อพันธุ์นะครับอยู่สวัสดิ์ฟาร์มบ้านโนนม่วง
แม่ยกขาวเพิ่นแม่บัวขาว
<laughs> แม่ยกขาว
ครับ
ทองกับบัวขาว
ครับ
เอานะครับผมสับสนกัน แม่ยกขาวผสมกับบัวขาว
ครับ
นะครับผมสูง139นี่ใหญ่ๆหนาๆสิเปิดราคาเลยพอ
350,000ครับ
350,000นะพ่อเนาะ
ครับ
ราคานี่ก็ตอนนี้เขา
ต่อได้คือเขาครับ
มาเบิ่งตัวจริงกัน
ให้มาเมืองตัวจริงก่อนแม่นี่มันงามอีหลี
มาเบิ่งตัวจริงกันก่อน
บ่มีหม่องตีเลยครับแม่นี่
ขันมักอีหลีเอาหมอมานำ
ครับ
มาซาวเบิ่ง นะครับผมขันติดก็สิได้รุ่นเลย
ครับ
นะครับที่ผมเห็นในเด่นเพิ่นก็งามอีหลีครับแม่นี่มีความงามความใหญ่ความหนาเลย
บ้านงามกูมือมัดแต่เห็น
<laughs> อาจูงมาใส่แดดให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
นะครับจูงมาใส่แดดให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับจูงของพี่ครับพ่อจูงพี่ เบิ่งเอาพี่น้องครับนี่
เพราะว่ามันใหญ่คักไหม
ใหญ่หนาชัดเจนนะครับผม เพิ่นยังไม่เคยมีลูกเพิ่นก็สีสูงขึ้นไปอีกเนาะ
ครับ ครับ
นี่ครับอาจจะไปฮอด140กว่าแล้วครับนี่เบิ่งเอา
แม่นอยู่
หนาตันครับ
ร้อย มันสิดึงขึ้น145พุ่นแหล้วครับ
นะครับผม เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งใส่แดดกัน เราหลอกกันอีกรอบนึง
ครับ
สำหรับแม่ ยกขาว
ผู้ใดได้ไปนี่ดีเลยล่ะเพื่อตัวนี้มันบ่ได้ตัวน้อย
ครับ ให้เบิ่งตัวจริงกันได้นะพ่อเนาะ
ๆครับ ให้เมืองตัวจริงเลยครับ
มาเน้นชมตัวจริงกันนี่ครับ 350,000นะครับผม
ครับ ครับ
ได้รุ่นลูกของบัวขาว
ครับ
ต่อกันที่เกาบอกเบอร์ให้น้อยลำนึงครับผม
ต่อกันได้ครับ 065-652-2764ครับ
ของพ่อจ้อยนะครับบ้านโนนม่วง
ครับ แม่นครับ
อำเภอนากลางนะครับผมเปิดแม่พันธุ์ตัวนี้ไว้350,000
บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารเลยเพื่อสิกินแต่หญ้า
จริงๆครับ
ครับ
เพิ่นใหญ่ด้วยพันธุกรรมคนเนาะ
ครับ
เพิ่นน่าจะพันธุกรรมมาดีอยู่ เพราะว่าเบิ่งโครงสร้างแล้วพี่น้องครับเป็น
ใหญ่ครับ
ควายเผือกที่พัฒนามาแล้ว
แต่ไปหาคุ้ยมาเห็นตัวนี้แหละใหญ่ครับ
ใหญ่หลีเนาะ
ใหญ่ได้ส่วนเลย
ครับผมเอาผู้ที่ว่าอยากได้มาเบิ่งตัวจริงกันโทรมาต่อรองพูดคุยกัน
ครับ
นะครับผมมื่อนี้เปิดอยู่4ตัวครับเนาะ
ครับผม
บ่ว่าจะเป็นเผือกมีเผือกนะครับแม่พันธุ์ประกันท้อง
พร้อมจะแก้สิออก ในเดือนนี้กับตัวนึง
ครับผม เอาจงไปพูดเลยครับผมปุ่นควายเผือกนุ่มก็มี
ครับ
ในคอกมีหลายมาเบิ่งเอาเนาะ
ครับ
มีหลายเลยนะครับผมผู้ใดที่ว่ามักตัวใดก็
มาเรียกมึงเอาเลยครับ
<laughs> เขามาเบิ่งเอา อยู่บ้านโนนม่วง
มีหลายตัว
เส้น หน้ากลางไปสีบุญเรื่องนะครับเนาะ
ครับ
เขามาเลยนะครับผม
หลักกิโล20มาทางหน้ากลาง
หลักกิโลที่20
โอ้27ไปเลย
หลักกิโลที่27เนาะนะครับผมมื้อนี้มีเปิดอยู่ 4ตัวมักตัวใดก็โทรมาตัวลองพูดคุยกัน
<laughs> กันยี่ ครับ
นะผมมาสำหรับที่นี่ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกัน นะครับขันมีความงามราคาดีๆกับสีฟ้าพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันเคยนะผม อย่าลืมนะครับกดติดตามไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับสำหรับคลิปนี้
มันถือกล้อง
สวัสดีครับ